นี่คือคอลลาเจนนะคะทุกคนคอลลาเจนของโบต้าพีเป็นสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกจากประเทศญี่ปุ่นนะคะทุกคนเป็นคอลลาเจน pure แท้ เป็นคอลลาเจน pure แท้เลยนะคะทุกคนคอลลาเจนตัวนี้ช่วยบำรุงกระดูกนะคะบำรุงกระดูกบำรุงไขข้อบำเติมน้ำหล่อลื่นตามเติมน้ำหล่อเลี้ยงให้กับกระดูกทำให้กระดูกไม่เปราะไม่บางทำให้กระดูกเราแข็งแรงนะคะแล้วยังบำรุงผิวพรรณทำให้ผิวพรรณเราสดใสเปล่งปลั่งไม่เสื่อมไม่โทรมผิวเรียบผิวเนียนผิวใสผิวแข็งแรงผิวไม่ไวต่อแดดนะคะทุกคนช่วย บำรุงปรับทุกอย่างที่เป็นเซลล์เลยบำรุงเล็บบำรุงผมบำรุงทุกส่วนเลยนะคะทุกคนแล้วมาคู่กับนะคะแถมให้ฟรีๆเลยตัวนี้นะคะโกรเอนไซม์นะคะทุกคนคอลลาเจนจากราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะลดเหลือราคาซองละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองแถมยังแถมให้ฟรีๆเลยโปรตีนชนิดซองคือโกรเอนไซม์โกรเอนไซม์คืออะไรโปรตีนชนิดซองตัวนี้คืออะไรคือ เป็นโกรเอนไซม์เป็นธัญพืชทุกคนเนาะเป็นธัญพืชรวมหลากหลายชนิดเลยอัดแน่นด้วยคุณภาพแถมให้ฟรีๆเลยมูลค่าห้าร้อยบาทนะคะไม่ตำไม่ได้แล้วแม่เอ้ยได้ทั้งหุ่นได้ทั้งผิวด้วยนะทุกคนได้ทั้งสุขภาพนะคะสำหรับ คอลลาเจนตัวนี้คุ้มมากเวอร์นะคะคุ้มมากเวอร์นะคะจัดไปได้เลยจ้า คอลลาเจนแปดร้อยเก้าสิบบาทแถมโกลเอนไซม์ให้ฟรีๆเลยมูลค่าห้าร้อยบาทจ้าแม่จ๋า